เหรอ
ขอดู
ทุกคนที่ สั่งให้หน่อยเต้า
ผมไม่รู้สั่งที่ไหน
มากันสามคนเหรอลูกใช่ค่ะ ทุกคนคะที่อันดูดปอดปอดดูด อันนี้อย่างบุ สั่งมองใดจ้าผู้ใดสั่งเป็นสั่งมาลงบ้านพักให้พวกหนูเนี่ย อันที่บริหารปอดนะ สั่งมาลงให้พวกหนูเนี่ย แม่จะทันไหมลูก สาวยังไม่เลิกงานเลย ทันค่ะ ตอนนี้ยังทันอยู่นะคะ กลุ่มปิดประมาณสองทุ่มนะคะ อุ้ยวันนี้ใครจะมีเปิดมาลัยออนไลน์ไหมเนี่ย
เออใช่ผมต้องทำอะไรเอง
นี่ไงแลกแบบพี่นกเนี่ยแลกพวงพี่นก รอในกลุ่มแล้วค่ะ
ยืมก็ได้เด้อ
อืม
แม่ผมทำมาแล้วแต่ว่าแค่เอ่อเขียนชื่อ นี่ไง พี่หญิงเอาลงมา
เออ เดี๋ยวค่อยเอาไป เดี๋ยวพี่ไปคลอง เตยลา มาเอื้อนฉันเด้อ วันนี้ฉันจะเป็นคนนอนรอทาพวกเธอ เออ เพราะว่าขากลับฉันจะขับรถพวกเธอ เริ่มแสดงกี่ทุ่มคะพี่หญิง สองทุ่มค่ะ ตอนนี้กำลังจะกลุ่มเปิดนะคะ
เราบ่ได้กลับง่ายดอกเพราะว่าเราก็ต้องกินข้าว
แม่น มาบ้านหลังนี้เขาเจ้าพากันกินข้าวจนฮอดตีห้า
<laughs> อ้าวชีวิตหมอลำบ่บ่เป็นยามดอกอยากยามใดก็สั่นยามนั้น
เออ ได้กลับบ้านอีกเทื่อนึงตี
ลูกอยู่อยู่ไสอยู่บ้านเชียงบ่
บ่ค่ะ อยู่สาวัตถีค่ะตอนนี้กลับไปแล้วค่ะแม่นค่ะไปซ้อม
อยู่สำนักงาน
ปิดวงปีนี้ได้พักอยู่สามมื้อนี่แหละแม่
อู้งานเพิ่นหลายเนาะ อ่อนซ้อน
เพิ่นรับอันอีเวนต์ น้องแต้วคนสวย
งานบ่จบนะต้าวหยอง
ทุกคนหาข้อมูลอันที่ปอดดูด
หาบ่ได้เหยียบดินได้แค่ล่ะ
โอ้ยอยู่นี่ก็สิบ่คือกัน <laughs>
บ่ล่ะสู้พอแล้วบ่ได้ดอก พอต้องมาที่หนึ่งจ้ะ
พอเอแล้วว่าอั่นอย่าฟ้าวเป็นหยังเด้อลูกช่วงหาเงินว่าซั่นบ่ได้อยากบ่อยากบ่บ่ได้ว่าอยากบ่สำบายเดะแต่ว่ามัน
ดีมันก็เป็นมากเลย
ซุมื้อนี้แบบว่าตั้งแต่เป็นโควิดมามันเมื่อย
สุขภาพร่างกายเนาะ แม่นอยู่ แม่ว่าจะเขาเอายาไวรัสอีหยังมาฉีดให้เฮาคนก็เป็นตายไวไว
เดี๋ยวนี้ร้อง
นอนซื่อๆก็ตายแม่อยู่บ้านแม่เขา
ร้องเพลงน้อยน้อยก็เมื่อย เสียงก็แบบบ่คือเก่า
โอ้จังเอาเงินไหนล่ะเนาะ
เราใช้แนวเราใช้เสียงซุมื้อเนาะแม่มันบ่ได้พัก
มันบ่ได้พักผ่อน
ตั้งแต่หลังจากโควิดมาคือยังบ่ได้มีมื้อพักเลย คันว่าโควิดก็พักโดนโพดโดนเหลือ
เอาเอาโลดยามหมู่เจ้ามีกำลังยามน้อยหนุ่ม
สรุปเล่นเกมหรือว่าหาอันที่ปอดดูดนะ เล่นเกมจ้าแต้ว
ไม่รู้ไงว่าจะหาที่ไหน
ทุกคนค่ะหาข้อมูลอันอัน
ปอดโหลด
ปอดดูด สรุปมันชื่ออะไร
ปอดหลุด
ไม่ยัง ไม่ยังไม่ยัง
ปอดหลุด
กำลังใจคุณหญิงค่ะสู้ๆ อืม ตอนนี้กำลัง หาปอดดูด ที่บริหารปอดต้องว่าอย่างนี้
ที่ปอดหลุด
เพราะว่าวันนี้วันนี้วันนี้เล่นเสร็จก็น่าจะดึกก็ ขับรถให้น้องนอนกัน
เป็นเนาะบอลหมดไหม
ฮะ
นี่เราไปซอดแจ้งดีกว่า
หมูกระทะ
ใช่
นี่ตอนนี้เขาเจ้าเรียกกินหมูกระทะนี่
เราเราไปช่วยกัน
ทำงานเนาะ
เอา ปกติเขาออกงานเขาก็กินได้ได้ละหมูกระทะเขานะ
ไปจริงนะเจ้า
บ่ต้องไปฮอดสอดแจ้งดอกกุมภาวะกันนี่ก็มีสอดแจ้ง
จริงเหรอ
ใน TikTok ค่ะ TikTok น่าจะมี ผู้ใดสั่งเป็นสั่งให้หนูนะคะอันเนี้ยบริหารปอด สั่งมาลงบ้านพักให้พวกหนูเนี่ย <laughs> ต้าวหยอก็แนะนำเฮาบัดหาข้อมูลบ่ให้เฮาบ่เห็นพะนะ
อันดับแรกไปหาหมอก่อนเนาะ
ไม่เพราะว่าตอนที่ผมได้คือผมตอนติดโควิด
หรอแล้วมันบริหารมันดีขึ้นใช่ไหม
มันจะเช็คว่าถ้าสามลูกขึ้นคือปอดเรายังแข็งแรงอยู่
เออ
แต่ถ้ามัน ลูกสุดท้ายไม่ขึ้นก็ ก็ลองก็ลองเป่าทุกวันอ่ะ
เต้ากับพี่เราต้องเป่าทุกวันจนกว่าลูกมันจะขึ้นครบสามใช่ไหม เต้ากับพี่ทานข้าวยังคะยังคะ
ที่บริหารปอด
นี่ จุดชนวนแล้วก็ ต้องสั่งให้เฮาดิ
เนี่ยอันเนี้ย
ต้องรับผิดชอบเฮาดิ
อยู่ใน TikTok ก็มี
โอ้ยเธออันของพ่อเขานั่นแหละเธอดู
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
ก็ใช่ก็อันนั้นแหละ
ของพ่อพี่ก็ได้มาสามอันให้เป่าทุกวัน
นั่นแหละ
สู้เด้อสู้เด้อระเบียบคนเก่ง กดสั่งให้หน่อย ลงบ้านพัก
โอ้ย
เอาลงบ้านเขา
สิบ่ขอเจ้าสาวมาทำไม
เอาลงบ้านมากับเดี๋ยวสั่งให้
อืม
มาแม่นแต่ทางไหน
ร้อยกว่าบาทนี่แหละมั้งเลยเนาะ แม่สวัสดีค่ะ
เราบ่มาต้อนรับแขกลูกเต้ามาเต็มเฮียนเลย
จ้า
หนูมา
หนูมากับน้องมือเนี่ย มือนี้เพื่อนนั่น
น้องขับรถให้นาง
ขับรถให้นั่ง
เออคือสิ
พ่อแม่บ่มาติลูก
สบายเนาะ
มันสอบล่ำครับ
อ๋อ
ปล่อยได้แล้วเก่งแล้ว
โอ้คุณอัน ไปอันไปอันเย็บปัดตัวอะไรอยู่เทิงคุณอยู่เลย เรื่องบ้านอัน
<laughs>
ลูกชายแล้วไงแล้วแล้วปล่อยได้แล้ว
ต้องให้น้องแต้วว่ายน้ำค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ทั้งกิน ไปกินปะ
เฮ้ยเราก่อนจะเสร็จแล้ว
ให้เขาสั่งไว้เส้นเล็ก เอาพี่นกทำกับข้าวไว้ให้ด้วยเดี๋ยวนี่
ลองท้องไหม
นี่
ไปกินตอนไหน
เพราะวันให้หนัง
กินตอนนี้ละ บอกเขาเจ้าขึ้นมาโลด น้องจัดไว้เสยเส้นดินารากรบอมาน้องแต้ว
โอ้ขอโทษเอาป้ามันเป็นไร
ของนารากรรับเชิญอ่ะ <coughs> แจ้งงานนะคะ วันนี้มารับเชิญบ้านเสียงสวัสดีค่ะป๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูก สวัสดีครับกินข้าวเลยเปล่าลูก
ฮะ
นี่กำลังว่า
รอ รอกับข้าวอยู่ค่ะ
กำลังว่าอยากเขายิ่ง
หิวข้าวเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่อยากฉันของเราอะ
อ๋อได้ค่ะ
ได้เลยทานเลย
ตาลูกไป
เดี๋ยว
เนาะเต้าเต้าถ่ายรูปกับพี่
เต้า
ไม่ได้มาจ้า
ว่าแบบที่เราคนดีมากี่คนอ่ะหยอง
มาสามค่ะ
สามลูก
ค่ะ
เรามาสามคน
มาสามคน เอง
ดูแลของเราเนี่ย
อ
สวยตาแล้ว
ืม
เอาข้าวไปเลยมีทอดหมู มีทอดหมูมีแกงเขียวหวานมียำมีหมกหน่อไม้
เอาหมดเลยครับ
เอา <laughs> เอาหมดเลยครับ
ข้าวเหนียวแล้วข้าวสวยลูก ข้าวเหนียวข้าวสวยด้วยนะเออใครกินข้าวสวยมันมีแกงเขียวหวาน
พ่อ
เอาพี่นกเนี่ยบอกว่าสั่งเนื้อไว้ให้เรา
ขอเสียบขอเสียบไว้อยู่ขอ
เขาไม่มีเขาสวยเอาต้องข้าวเหนียวกันนะ
หาหามา
สวัสดีพ่อเอะด้วยนะคะ เขาว่าเพิ่งเสร็จ
พ่อเอ๊บอก
ไม่อ่านข่าวพ่อ
มาได้ว่ากินข้าวพ่อเอ๊มากินข้าวแล้วดูแลเราด้วยลูกไม่ต้องห่วง
กินพุ่งแล้วสิว่า
ไม่ต้องห่วงนึก เดี๋ยวจะให้อ้วนกลับไปเลยวันนี้น่ะ
เนี่ย
เออ หยองนี่อ้วนกลับไปแน่เลยวันนี้
ก็อ้วนแล้ว
ใจนั้นเปลข้าวไหม
เออเจ้าหยองเนี่ยมันอ้วนขึ้นจริงว่ะไปลดเลยนะหยองเนี่ย
โอเค
เออสักพักดีนะไม่ทักแต้วแต้วกำลังซีเรียสเรื่องอ้วน
เจ้าไม่อ้วนหรอกเจ้ามันต้องมีหุ่นขึ้นมานิดนึงอ่ะมันผอมหลาย เลย
พอดีงามมันละ
เดี๋ยวไปเอามาเตรียมให้ ไม่ไม่
เสร็จแล้วนะคะ รอ
เอา เอาข้าวเหนียวมา
บัดมันนี่เนาะขับรถมาน้ำหญิงอันมาหอดช่วงกุมภาวะเพิ่นอยากกินแหนมเนืองหลาย คุ้มเฮาหาร้าน สรุปจะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนไหมหรือว่าเนี่ย
ก็กินพร้อมกันหมดเลย
หมดทุกอย่างอะนะ
ได้แล้วแต่พี่แต่ว่าผมจะกิน
จะลงไปข้างล่างไง
ไม่โทรสั่ง
จะกินเกี๊ยวให้กินเอาไปกินเกี๊ยวนะ
หิวแหละ รู้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อ้าวไลฟ์กลุ่มเปิดแล้วเด็กๆกำลังหิวทุกอย่างแม่ ใช่ค่ะหิวขับรถมาถึง กุมภาวาก็วนหญิงหาร้านนั่นแหนมเนืองเพราะว่าวันนี้มันผิดที่หญิงเองแหละเพราะว่าตอนที่ ออกจากมอขออ่ะ หญิงบอกว่ากินแหนมเนืองไหมหญิงถามเฉยๆแล้วหญิงก็ไม่พาจอด บัดนี้จมให้หญิงบัดนี้ว่าหญิงบ่จอดให้ทั้งเอ่ยทั้งน้องบัดนี้ พี่หญิงพี่แต้วรับบทเลี้ยงน้องใช่ค่ะ
ปล่อยมานะ
บัดนี้เพิ่นนั่นออกมาเพิ่นก็ส่งบอกอ้ายไอ้นกเพิ่นว่าอยากกินเนื้อว่าซั่น
สิว่าเก่งหรือสาวเหมย สาวเหมยบ่มีไฟ แต่งหน้าได้อาจริยะ
สวัสดีค่ะน้องหญิงน้องแต้วและลูกเต้า อ้าวอีพี่นี่เพิ่นบ่ได้มาบ่ค่ะแม่
บ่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 
เขาลงไปบ่จะเข้า บ่แม่นลงไปร้านก๋วยเตี๋ยวแหม ไปพูดแหม โอ้พี่แต้วบอกแม่รอด้วย
แต้วมีผู้หญิงอะไรที่แต้ว
อะไรเธอไปทำอะไรเขา
ไม่ใช่น้องชวนไปข้างล่างแล้วแต้วก็บอกว่า รอด้วยแล้วทุกคนก็ไม่กล้าลงไป สวัสดีค่ะน้องแต้ว สวัสดีแม่ประนอมด้วยนะคะ แล้วคราวนี้ เมื่อกี้ส่งสายตาปิ๊บปิ๊บไอ้บ่กล้าลงไปเอ้ยแต่งหน้าบ่แล้ว <laughs> ไล่ที่เท่าไหร่นี่แม่อีพี่ใดค่ะ
เอ่อ
บ้านเกียรติแถว
เวอร์ชันสองที่เวอร์ชันสองเอ่อของชาวนานั่นแหละ
เหรอ
หัวตาหน้าบ่มันหัวตาหนึ่ง
ที่พี่ครับ
อ๋อ ตั้งแต่ปิดวงมานี่อีพีเจ็ดแล้วบ่คะนี่ อ๋อ โอ้ห้าห้า อบโอฤดูกาลที่ห้า เต้าเคยบอกว่าเตี๋ยวยายภูอร่อยมาก เตี๋ยวยายภูอยู่ไหนอะ
ข้าวต้มลูก คุ้มคนหน่อยมาอาบน้ำ
สวัสดีจ้าน้องแต้วน้องเต้า เอา เดี๋ยวนะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ เป็นกำลังใจให้ปังๆค่ะ
แต่ว่าเห็นเห็นหลายคนชอบใส่รองเท้า ลำกับชุด ร้องเพลง น่าจะเป็นรองเท้าผ้าใบแล้วก็รองเท้ามาโชว์ลำ มันจะดูดีกว่า
แล้วใครใส่รองเท้าลอง อ๋อเข้าเจ้า ของเราไม่ได้ใส่ด้วยล่ะ
ใช่ของเราไม่ค่อยมี
ของเขาน่ะใส่แต่ผ้าใบ เพิ่นหิวข้าวนะคะ เพิ่นย่างวนหน้าวนหลัง เต้าทำผมไหมนะ ตำแหน่งเก่าอีกแล้วค่ะมื้อนี้ สวัสดีลูกหญิง สวัสดีค่ะ หญิงก็หิวข้าวแต่ว่าหญิงทากับข้าวก่อนเขาเจ้าเอามาให้ ให้กำลังใจสองพี่น้องในกลุ่มแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วอย่าลืมซื้อนะคะ วันที่วันนี้รับเชิญพี่นุกพงศกร วันที่สิบหก พี่แต้วรับเชิญอ่า คู่กับ นารากร ที่สาเกตนครนะคะ ฝากแฟนๆซื้อทั้งสองกลุ่มด้วยนะคะ